สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับวันนี้เราทำการถอดชุดบนนะครับของเวฟร้อยดรีมร้อยนี่แหละนะก่อนที่เราจะประกอบชุดอถอดชุดบนนะครับให้เรานะครับเอาไขควงมาแหย่เข้าไปรูตรงนี้ก่อนนะครับแหย่เข้าไปทำไมนะครับแหย่ดันสลักกระเดื่องวาล์วให้มันขยับเข้าไปข้างในก่อนนะครับทั้งสองรูเลยเพราะว่าถ้าสลักกระเดื่องวาล์วมันถอยออกมามันมาติดปลายเกลียวเราจะดึงไม่ออกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะนี่ก็คืออีกหนึ่งเทคนิคนะและอีกหนึ่งเทคนิคที่อยากจะให้พี่น้องได้รับรู้เพราะว่าผมเชื่อว่าไม่มีใครสังเกตนะนะตรงจุดจุดนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าพี่น้องเห็นหัวสอนไหมอ่าเห็นหัวสอนไหมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่านะหัวสอนนะครับจะต้องชี้ลงล่างนะถ้าถ้าเอาหัวสอนขึ้นบนมันจะประกบเข้าแล้วมันมันประกบไม่ยอมเข้าอ่ะนะครับมันใส่ยากนะครับอย่าไปฝืนนะหัวสอนเขามีกำกับอยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับให้เราสังเกตดูดีๆแล้วก็ใส่ให้ถูกด้วยสำหรับอ่าฝาปิดอ่าเขาเรียกอะไรฝาปิดฝาสูบก็แล้วกันนะครับอ่าฝาสูบตัวนอกนะครับอ่าตรงนี้ให้ประกอบให้ถูกด้วยก็แล้วกันนะครับ